โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยากองทัพบกอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ขอนำเสนอ หลักฐานประกอบการประเมิน รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสามดาว ดังต่อไปนี้ค่ะ ด้านที่หนึ่ง โรงเรียน การจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยากองทัพบกอุปถัมภ์ มีบรรยากาศในบริเวณรอบๆโรงเรียนที่มีความสะอาด ความร่มรื่น ความสวยงาม ความปลอดภัย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่นักเรียนและผู้เข้ามารับบริการอย่างสม่ำเสมอ สอง มีแผนพัฒนาคุณธรรม โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยากองทัพบกอุปถัมภ์ มีแผนพัฒนาด้านคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประชุมวางแผนและกำหนดนโยบาย ทิศทางในการพัฒนาโรงเรียน สาม คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนหรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครู บุคลากร และสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจกรอบแนวคิดคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงเรียนคุณธรรม นักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สี่ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมที่เกี่ยวกับคุณธรรม ผ่านเฟซบุ๊กโรงเรียน ในรูปแบบของจดหมายข่าวและสื่อต่างๆ ห้า สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน หน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนาต่างๆ หก ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของโรงเรียน โรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ อยู่ในระดับ เอ เอ เจ็ด ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอก หนึ่ง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสองดาว สอง รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับประเทศ ระดับเหรียญทอง เรื่องทำดีไม่ต้องเดี่ยว พัฒนานักเรียนสู่การสร้างพลเมืองดีจิตอาสาที่ยั่งยืน ด้วย เจ ไอ ที เอ อาร์ สาม โมเดล รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบก อวอร์ด ชนะเลิศเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านที่สอง ผู้บริหาร หนึ่ง การพัฒนาความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารที่เป็นระบบ บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม ตรวจสอบได้ มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคลหน่วยงาน องค์กรภายในหรือภายนอก และเป็นวิทยากรผ่านการประเมินที่เกี่ยวข้องกับด้านคุณธรรม สอง มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ ผู้บริหารมีโครงสร้างการบริหารงานคุณธรรม มีรูปแบบนวัตกรรมในการบริหารงานด้านคุณธรรม มีกระบวนการนิเทศ กำกับติดตาม และดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสวท มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม สาม การบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ ผู้บริหารปฏิบัติงานเป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสวท มีความพึงพอใจโปร่งใสเป็นธรรมจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ในระดับ เอ เอ สี่ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน และได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ หนึ่ง รางวัลครุชนคนคุณธรรม และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสวท สอง รางวัลพระพฤหัสบดี ประเภทผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา กลุ่มผู้บริหารการศึกษา สาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประถม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สี่ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านที่สาม ครู หนึ่ง การพัฒนาความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรม มีกระบวนการการจัดการเรียนการสอนปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม วิธีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสวท สอง การจัดการเรียนรู้ปลูกฝังและประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสวท โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ มีสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม วัดและประเมินผลด้านคุณธรรม นำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน สาม ความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม ครูมีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสวท มีรูปแบบเทคนิควิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้ มีคู่มือสื่อในการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่หลากหลาย สี่ การสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม ครูมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่น กับหน่วยงานภายนอก องค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงานการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอชัดเจน เป็นรูปธรรม ห้า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูมีผลงานและนำผลงานการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสวท มาจากกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หก ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสวท ห้า ประการ และเป็นแบบอย่างที่ดี เจ็ด การยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในหรือภายนอก หนึ่ง ครูรับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข สอง รางวัลผู้พัฒนานวัตกรรม หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับประเทศ สาม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียนระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ด้านที่สี่ นักเรียน หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท โดยมีการดำเนินกิจกรรมคุณธรรมต่างๆ โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกับคุณครู สอง โครงงานคุณธรรม นักเรียนทำโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม สาม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนได้รับรางวัลผู้นำเยาวชนรักพงไพร โครงการค่ายเยาวชนรักพงไพร สอง รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นจากกระทรวงศึกษาธิการ สี่ เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม นักเรียนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ห้า การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม นักเรียนจัดตั้งกลุ่มชุมนุมชมรมปฏิบัติกิจกรรม ขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียนและชุมชน หก พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น ในภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม